ประชวรฉบับที่2ตามที่สำนักพระราชวังมีแถลงการเกี่ยวกับสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีทรงประสบอุบัติเหตุระหว่างทรงพระดำเนินออกกำลังพระวรกายทรงได้รับบาดเจ็บที่ข้อพระบาททั้งข้างซ้ายและข้างขวาเป็นเหตุให้ทรงพระดำเนินไปไม่สะดวกเมื่อวันจันทร์ที่ 11 มกราคม พุทธศักราช 2564 เวลาเช้าเป็นที่ทราบโดยทั่วแล้วนั้น คณะแพทย์ผู้ถวายการรักษาได้ร่วมกันวินิจฉัยเห็นว่าควรถวายการรักษาด้วยวิธีผ่าตัดจึงได้กราบบังคมทูลเชิญสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเสด็จพระราชดำเนินไปประทับณโรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์สภากาชาดไทยในวันอังคารที่ 19 มกราคม พุทธศักราช 2564 เพื่อทรงรับการผ่าตัดรักษาข้อพระบาททั้งสองข้าง โดยคณะแพทย์จากโรงพยาบาลพระมงกุฎเกล้าและโรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์ร่วมกันถวายการรักษาจึงประกาศมาให้ทราบโดยทั่วกันสำนักพระราชวัง 19 มกราคม พุทธศักราช 2564